สวัสดีเด้อจ้า พาพี่พาน้องมาเบิงต้นพรุนต้นเก่าต้นเดิมนั่นล่ะจ้ะที่อยู่ข้างคลอง แต่ว่าตอนนี้สุกแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวสิพาไปเบิงจ้ะ ฮ้อนบ่ลูก ฮ้อน ปีน่า <laughs> พุ้นนะจ้ะ สุกแล้วก็จะเป็นสีม่วงๆแดงๆดกดกจ้ะพี่น้องมาเบิ่งนำกันจ้ะ อีหล่าเข้าฮ่มไปลูกไป ประคานโด ฮ้อนจ้ะอากาศอิตาลีฮ้อนจ้ะตอนนี้ น้ำในคลองก็หลายหลายย่านแต่ปีน่าตกคลอง เบิ่งจ้ะพี่น้องสุกแล้ว สีสันสวยงามเป็นตาแซ่บเนาะจ้ะเนาะ กะแซ่บละจ้ะเบิ่งจ้ะให้เบิ่งใกล้ๆอุ้ยหน่วยเหลืองเหลืองงามๆสะออนจ้ะ เปรี้ยวอมหวานจ้ะสิหวานนำแหน่จักหน่อย แซ่บกว่าไอ้ต้นพรุนข้างทางที่ไปเก็บมาเป็นพรุนป่าสีแดงๆสีเขียวๆอันนั้นน่ะจะส้มส้ม เขาเจ้าเก็บมาตำแล้วราคาอันนั้นนะเก็บมาตำหรือว่าเก็บมาดองไว้กินหน้าหนาวเบิ่งติล่ะพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้น่ะเป็นพรุนที่แบบว่าหวาน พี่น้องเอ้ยเบิ่งจ้ะสะออนความดกความงามสีสันสวยงาม เบิ่งจ้ะเบิ่งพวงนี่ อุ้ยดก เก็บซิมก่อนจ้ะ กะซิมไปแล้วหลายลูกกะแซ่บละจ้ะ บ่หน่วยนี้บ่ปานใดอยากซิมหน่วย ฉ่ำๆเอาหน่วยนี้จ้ะ เอา แซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ยแซ่บจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องเดี๋ยวปีน่าสิตกคลอง ขอบคุณนะจ้ะที่เข้ามาเบิ่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ